การเรียนกรรมฐานนั้นต้องเห็นสภาวะธรรม จะรูปธรรมอย่างที่หลวงพ่อสอนทีแรก หรือเห็นนามธรรม คือความรู้สึกทั้งหลายความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์ นะกุศลอกุศล หรือจิตที่เป็นตัวรับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราต้องเห็นสิ่งเหล่านี้แสดงไตรลักษณ์ให้ได้ นะ ถ้าเราไม่สามารถ เห็นสภาวะธรรม เราเจริญปัญญาไม่ได้ ถ้าเห็นแต่สภาวะธรรมจิตไม่ได้ตั้งมั่น ไม่เห็นไตรลักษณ์ นะ เราทำวิปัสสนาไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะต้องมีเงื่อนไขนะในการทำวิปัสสนา อันที่หนึ่งมีสติรู้สภาวะธรรมที่กำลังมีกำลังเป็นอยู่ อันที่สองมีจิตที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อันที่สามเมื่อสติระลึกรู้รูปธรรมหรือนามธรรมแล้วนะ สัญญาคือความหมายรู้เนี่ย ความหมายรู้ของจิตนะเข้าไปหมายรู้ความเป็นไตรลักษณ์ของรูปธรรมนามธรรมนั้นๆมีองค์ประกอบอย่างนี้นะ